Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Joyful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันสบายๆนะคะ เหมือนเล่าให้เพื่อนฟังเลย เกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งคือมีผู้ฟังส่งข้อมูลมาให้เราช่วยดูกันหน่อยค่ะ เป็นคัมภีร์โหราศาสตร์อินเดียโบราณ ชื่อว่า Brihat parashara Hora Shatra หรือที่เราอาจจะคุ้นๆตัวย่อ BPHS นะคะ
ครับผม
BPHS
ใช่ค่ะ ผู้ฟังท่านนี้ก็อยากจะเข้าใจภาพรวมแบบง่ายๆอะค่ะ ว่าคัมภีร์นี้มันคืออะไรมาจากไหน ประวัติเป็นยังไง แล้วเนื้อหาหลักๆ มีอะไรบ้าง วันนี้เราก็เลยจะมาแกะกล่อง โอเค let's unpack this เรื่องนี้กันนะคะ โดยข้อมูลที่เราใช้เป็นหลักก็มาจากฉบับแปลภาษาอังกฤษโดย R. Santanam ค่ะ
ครับ
ที่น่าสนใจตั้งแต่แรกเลยนะคะ คือรูปแบบของคัมภีร์นี้ค่ะ มันไม่ใช่ตำราวิชาการจ๋าๆแต่ออกมาเป็นเหมือนบทสนทนา
อืม ใช่ครับ
ระหว่างปราชญ์โบราณคือมหาฤาษีปาราชระ กับศิษย์เอกชื่อไมตรียะแล้วเนื้อหาก็ไม่ใช่เล่น ๆ นะคะ อ้างว่าครอบคลุมไปถึงกำเนิดจักรวาลจุดจบจักรวาลเลย
ครับผม เรียกว่าสเกลใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ น่าติดตามมาก งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลยดีกว่าค่ะ ใครเป็นคนแต่งคะแล้วมันเก่าแก่ขนาดไหนกัน
ครับ ถ้าตามความเชื่อแล้วก็ข้อมูลที่ระบุในตัวคัมภีร์เองนะครับ ผู้แต่งก็คือมหาฤาษีปาราชระ ท่านนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าท่านเป็นบิดาของมหาฤาษีเวททุยาต
อ๋อ ท่านเวททุยญาติผู้รจนาคัมภีร์มหาภารตะใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ท่านเดียวกันเลย ส่วนที่มาของความรู้ในคัมภีร์นี้ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันครับ คือตามหมายเหตุใน BPSS เนี่ยเขาบอกว่าฤาษีปาราชระเรียนวิชานี้มาจากฤาษีสาวนกะอีกที
ค่ะ
ซึ่งท่านสาวนกะก็เรียนมาจากพระนารทมุนี
อือหือ
แล้วพระนารทมุนีเนี่ยก็ได้รับคำสอนโดยตรงจากองค์พระพรหมหรือปิตามหาผู้สร้างจักรวาลเลยครับ
โอ้โห นี่มัน สืบทอดกันมาตั้งแต่ต้นกำเนิดจริง ๆ นะคะเนี่ย เป็นสายธารความรู้เลย แล้วพอจะประมาณอายุของตัวคัมภีร์จริง ๆ ได้ไหมคะ
ครับ คือการระบุปีเป๊ะๆเนี่ยมันก็ยากนะครับสำหรับคัมภีร์โบราณแบบนี้ แต่ว่ามันมีหลักฐานภายในตัวคัมภีร์เอง ที่พอจะช่วยให้เรากะช่วงเวลาได้บ้างนะครับ อย่างเช่น มีการพูดถึงยุคสมัยของกษัตริย์สาลีวาหนะ ที่เริ่มประมาณปีคศ 78 นะครับ แต่พูดถึงในลักษณะว่าเป็นเรื่อง ที่จะเกิดในอนาคต
อ๋อค่ะ
ครับ ประกอบกับที่บอกว่าท่านเวทุยาสผู้แต่งมหาภารตะเป็นลูกชายท่านปาราชระ ก็แสดงว่าฤาษีปาราชระเนี่ยต้องมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคมหาภารตะ หรืออาจจะก่อนหน้านั้นอีก
ซึ่งเก่าแก่กว่าคศ 78 ไปเยอะมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เก่าแก่กว่าเป็นพันๆปีแน่นอนครับ แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรก รูปแบบหลักๆ มันคือบทสนทนาเลยศิษย์ไมตรียะก็จะถามคำถามที่แบบลึกซึ้งเป็นพื้นฐานมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับจักรวาล การสร้าง การคงอยู่ การดับไป แล้วสิ่งมีชีวิตบนโลก เกี่ยวกับดาวบนฟ้ายังไง
ค่ะ
คำถามพวกนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มของการถ่ายทอดความรู้ใน BPHS
เอาละค่ะมาแกะดูกัน แสดงว่าเป็นองค์ความรู้โบราณที่ตกทอดมาในรูปแบบถามตอบที่น่าสนใจมาก เหมือนเราได้นั่งฟังปราชญ์คุยกันเลย แล้วเนื้อหาข้างในล่ะคะว่าด้วยเรื่องอะไรเป็นหลัก
ครับ ตัวคัมภีร์จริง ๆ มันใหญ่มากนะครับ แบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ แต่ส่วนที่ดังที่สุดสำคัญที่สุดเลยก็คือส่วนที่เรียกว่า โหรา
โหรา
ครับ ซึ่งเน้นไปที่โหราศาสตร์เกี่ยวกับการเกิด หรือที่เราเรียกว่า Genethliac Astrology นั่นแหละครับ คือการพยากรณ์ดวงชะตาบุคคล
อ๋อค่ะ
อันนี้จะละเอียดลึกซึ้งมาก เนื้อหาในส่วนนี้ก็จะเริ่มปูพื้นฐานก่อนเลยครับ เป็นแนวคิดสำคัญเหมือนเป็นแผนที่จักรวาลสำหรับการดูดวง อย่างแรกก็จักรราศี Zodiac เลย แบ่งท้องฟ้าเป็น 12 ส่วน 12 ราศีที่เราคุ้นๆกัน เริ่มจากราศีเมษ
ค่ะ
เมษ พฤษภ มิถุน
ใช่ครับ แล้วก็มีที่ละเอียดกว่านั้นคือกลุ่มดาวนักษัตรา อันนี้แบ่งท้องฟ้าเป็น 27 กลุ่มดาวฤกษ์ เริ่มที่อัศวินี ทั้งราศีและนักษัตราเนี่ย ก็เหมือนเป็นฉากหลัง เป็นเวทีของท้องฟ้าค่ะ
อือฮึแล้วก็มีนักแสดงที่เคลื่อนที่ไปมาบนเวทีนี้ ก็คือดาวเคราะห์หรือครหะ
ดาวเคราะห์นี่มีกี่ดวงคะตามคัมภีร์นี้
ตามคัมภีร์นี้นะครับจะระบุไว้ 9 ดวงครับ ซึ่งรวมทั้งดาวที่เราเห็นด้วยตาเปล่า แล้วก็จุดคำนวณทางโหราศาสตร์ด้วย ก็จะมีอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อันนี้คือดาวจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็มีอีก 2 จุดคือ ราหูกับเกตุครับ ราหูก็คือจุดตัดวงโคจรจันทร์กับโลกทางเหนือ เกตุก็คือจุดตัดทางใต้
อ๋อ ที่เราเรียกว่าโหนดนั่นเอง
ใช่ครับ North Node กับ South Node นั่นแหละครับ แล้วก็อีกคำที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ลัคนา หรือ Ascendant
ลัคนาอันนี้สำคัญมากในการดูดวงใช่ไหมคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ เป็นจุดสตาร์ทเลย มันคือตำแหน่งราศีที่กำลังขึ้นทางขอบฟ้าทิศตะวันออก ณ เวลาและสถานที่ที่เราเกิดพอดี มันเป็นประตูเข้าสู่ดวงชะตาของเรานะครับ
ค่ะ
ส่วนวิธีการคำนวณตำแหน่งต่างๆนะครับคัมภีร์นี้จะเน้นหลักการที่เรียกว่า ทฤคณิต
ทฤคณิต
ครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ มันหมายถึงการคำนวณตามตำแหน่งที่มองเห็นได้จริงบนท้องฟ้าในยุคนั้นๆ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ตามทฤษฎี แต่ดูจากการสังเกตจริงด้วย
ประมาณนั้นเลยครับ คือพยายามจะให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เห็นจริง ๆ ซึ่งก็แสดงถึงความพยายามที่จะแม่นยำตามการสังเกตการณ์
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจจริง ๆ แสดงว่าดาวเคราะห์ทั้ง 9 ดวง ในมุมมองของ BPHS เนี่ย ไม่ใช่แค่ก้อนหินลอยอยู่บนฟ้า แต่มีความหมายมีบทบาทของตัวเองด้วย
ใช่เลยครับ นี่คือจุดที่โหราศาสตร์โบราณต่างจากดาราศาสตร์ปัจจุบันชัดเจนเลย คือคัมภีร์นี้มองว่าดาวเคราะห์มีบุคลิก มีหน้าที่ มีการเปรียบเปรยที่เห็นภาพชัดมากเลยนะครับ เรียกว่า คณะรัฐมนตรีดาวเคราะห์
คณะรัฐมนตรีดาวเคราะห์ โอ้โห มีใครบ้างคะ
ครับ ก็เช่นยกให้อาทิตย์กับจันทร์ เป็นเหมือนกษัตริย์ หรือราชาราชินี
อืม
อังคารเป็นแม่ทัพครับ พุธเป็นมกุฎราชกุมารหรือเจ้าชาย พฤหัสกับศุกร์เป็นเสนาบดีเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
เสาร์เป็นคนรับใช้หรือผู้ทำงานหนัก ส่วนราหูกับเกตุเนี่ยเป็นเหมือนกองทัพหรือกองกำลัง
โห ฟังดูเป็นตัวละครเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ การเปรียบเทียบแบบนี้มันช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติ หรือพลังงานของดาวแต่ละดวงได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แล้วไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีการเชื่อมโยงดาวเคราะห์เข้ากับอวตารต่างๆ ของพระวิษณุด้วย
อวตารของพระวิษณุ
ครับ อย่างเช่น อาทิตย์ แทนพระราม จันทร์แทนพระกฤษณะ อังคารแทนนรสิงห์ พุธแทนพระพุทธเจ้า
เอ้า พระพุทธเจ้าด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ในมุมมองฮินดู ถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นอวตารปางหนึ่งของพระวิษณุครับ แล้วก็พฤหัสแทนวามนาวตาร ศุกร์แทนปรสุราม เสาร์แทนคูรมาวตาร หรือเต่า ราหูแทนวราหาวตาร หรือหมูป่า แล้วก็เกตุแทนมัตสยาวตาร หรือปลา
โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งลึกซึ้งนะคะเนี่ย มันทำให้ดาวมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ เชิงจิตวิญญาณมากขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ เหมือนกับว่าพลังงานของดาวเหล่านี้มันสะท้อนเรื่องราวหรือคุณสมบัติของเทพเจ้านั้นด้วย แล้วก็มีอีกองค์ประกอบที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องเข้าใจคือภพหรือเรือนชะตา
ภพหรือเรือนที่เราได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมคะ มี 12 ภพ
ใช่ครับ มีทั้งหมด 12 ภพ เปรียบเหมือนหน่วยงานหรือแผนกต่างๆ ของชีวิตเราเลย ครอบคลุมทุกเรื่อง เริ่มจากภพที่ 1 คือตนุ ก็คือตัวตน รูปร่าง บุคลิก สุขภาพรวมๆ ภพที่ 2 กุตุมภะ ก็เรื่องเงิน ทรัพย์สินคำพูด ไปจนถึงภพที่ 7 ปัตตนิ เรื่องคู่ครอง หุ้นส่วน ภพที่ 10 กัมมะ เรื่องงาน อาชีพ ชื่อเสียง ภพที่ 11 ลาภะ โชคลาภรายได้เพื่อนฝูง จนภพสุดท้ายภพ 12 วินาศ ก็เกี่ยวกับรายจ่าย การสูญเสีย การเดินทางไกล หรือกระทั่งการหลุดพ้นครับ
ครบทุกมิติชีวิตเลยนะคะ
ครับ แล้วคัมภีร์นี้ก็ไม่ได้ให้ดูแค่จากลัคนาอย่างเดียวนะครับ ยังแนะนำให้พิจารณาจากตำแหน่งดวงจันทร์เป็นหลักด้วย เรียกว่าจันทร์ลัคนา แล้วก็ตำแหน่งดวงอาทิตย์ หรืออาทิตย์ลัคนา เป็นมุมมองเสริมเข้าไปอีก เพื่อให้เห็นภาพรวมชีวิตที่รอบด้านมากขึ้น
ฟังดูเหมือน BPH พยายามจะสร้างแผนผังชีวิตทั้งหมดเลยนะคะ มีทั้งเวที ราศีนักษัตร มีนักแสดงดาวเคราะห์ที่มีบทบาทเฉพาะ คณะรัฐมนตรีอวตาร แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆของชีวิตภพ โห แล้วเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ความซับซ้อนพวกนี้ล่ะคะ มีอะไรที่เป็นหลักๆ บ้าง ดูท่าจะละเอียดน่าดูเลย
ละเอียดมากจริง ๆ ครับ มีเทคนิคระบบคำนวณที่ซับซ้อนเยอะแยะเลยครับ แต่เพื่อให้เข้าใจง่าย ๆ เหมือนคุยกันแบบเพื่อนๆ เนี่ย เราจะเน้นแต่ที่แนวคิดหลัก หรือจุดประสงค์ของเทคนิคสำคัญๆแล้วกันนะครับ ไม่ต้องลงรายละเอียดสูตรทั้งหมด
ดีเลยค่ะ เอาแบบพอเห็นภาพรวม
ครับ ตัวแรกที่สำคัญมากๆ เลยคือ วรคะ หรือดวงแบ่ง
วรคะหรือดวงแบ่ง
ใช่ครับ แนวคิดหลักๆ เลยคือการซูมเข้าไปดูรายละเอียดในเรื่องต่างๆ เหมือนเรามีราศีจักรเป็นภาพรวมใช่ไหมครับ วรคะเนี่ยเหมือนเราเอาเลนส์ขยายมาส่องดูเฉพาะจุด เช่น อยากดูเรื่องคู่ครองละเอียดละเอียด ก็ไปดูดวงแบ่งที่เรียกว่านว่างสา ซึ่งแบ่งราศีเป็น 9 ส่วน
อ๋อ
หรืออยากดูเรื่องอาชีพการงาน ก็ไปดูโทซาเมาที่แบ่งเป็น 10 ส่วน จุดประสงค์คือเพื่อให้เห็นรายละเอียด ศักยภาพ หรือปัญหาที่ซ่อนอยู่ในแต่ละด้านของชีวิตให้ชัดขึ้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือเจาะลึกเฉพาะเรื่องไปเลย
ประมาณนั้นครับ ต่อมาคือเรื่องกำลังดาว planetary strength หรือฉัตรพละ
ฉัตรพละ
ครับ แปลตรงๆ คือกำลัง 6 ประการ แนวคิดสำคัญคือ ดาวเคราะห์แต่ละดวงในดวงเราเนี่ย มันไม่ได้มีอิทธิพลเท่ากันหมด
อือหือ
บางดวงอาจจะแข็งแรงมาก ส่งผลเยอะ บางดวงอาจจะอ่อนแอ ส่งผลน้อย การคำนวณฉัตรพละนี่ซับซ้อนมากครับ เป็นการประเมินกำลังดาวจากหลายปัจจัยมากๆ เช่น อยู่ราศีไหน อยู่ภพไหน อยู่จิตไหน เวลากลางวันกลางคืน การโคจรเร็วช้าอะไรแบบนี้ครับ เพื่อดูว่าดาวดวงนั้นๆ มีพลังมากน้อยแค่ไหน ที่จะส่งผลดีหรือร้ายออกมา
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
อีกเทคนิคที่พื้นฐานแต่สำคัญมากคือทัศนะ drishti หรือ aspect
Aspect การส่งกระแสถึงกัน
ใช่ครับ แปลง่ายคือการมองของดาวเคราะห์คือ ดาวมันไม่ได้ส่งผลแค่ในราศีหรือภพที่มันอยู่นะครับ แต่มันยังส่งกระแสหรือมองไปยังภพอื่นๆด้วย ดาวทุกดวงจะมองไปภพที่ 7 ตรงข้ามเสมอ แต่จะมีดาวพิเศษคือเสาร์พฤหัสแล้วก็อังคารที่มีทัศนะพิเศษมองไปภพอื่นเพิ่มด้วยทำให้มันเกิดความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกในดวงชะตา
อ๋อ มีการมองข้างภพกันด้วย
ครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือโยก
โยกนี้ได้ยินบ่อยมากค่ะ
ครับคำนี้หมายถึงการรวมตัวหรือรูปแบบการจัดเรียงของดาวเคราะห์ตั้งแต่สองดวงขึ้นไปในดวงชะตา ที่มันทำให้เกิดผลลัพธ์เฉพาะอย่างขึ้นมา มีโยกเป็นร้อยเป็นพันชนิดเลยครับ บางโยกก็ให้ผลดีมากๆ เช่น ราชโยคที่บอกถึงตำแหน่งอำนาจความสำเร็จ
ค่ะ
บางโยกก็บอกเรื่องเฉพาะทาง เช่น โยกสำหรับการบวช โยกเรื่องสุขภาพ โยกเรื่องความร่ำรวย อะไรแบบนี้ และในบรรดาดาวที่ทำให้เกิดโยกดีๆ เนี่ย บางดวงอาจจะเด่นเป็นพิเศษสำหรับดวงเรา เรียกว่าโยกการกะ เหมือนเป็นดาว MVP ประจำดวง ที่นำโชคความสำเร็จมาให้เป็นพิเศษเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเรื่องเวลาล่ะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องดีๆ หรือร้ายๆ จะเกิดเมื่อไหร่
คำถามดีมากครับ BPHS ใช้ระบบทศา Dasa Systems ในการพยากรณ์เรื่องเวลานี่แหละครับ
ทศะ
ครับ แนวคิดคือชีวิตคนเราจะดำเนินไปภายใต้อิทธิพลของดาวเคราะห์แต่ละดวง สลับกันไปเป็นช่วงๆตามลำดับที่กำหนดไว้ ระบบทศาที่นิยมที่สุดคือวิมโชตรีทศา วงรอบมันยาว 120 ปี แบ่งเป็นช่วงใหญ่ ๆ เรียกว่ามหาทศาที่ดาวแต่ละดวงครองอิทธิพล
ค่ะ
แล้วในแต่ละมหาทศาก็ยังมีช่วงย่อยๆ ซ้อนลงไปอีก เรียกว่าอันตราทศาที่ดาวอื่นๆ เข้ามามีอิทธิพลร่วมด้วยทำให้ระบุช่วงเวลาของเหตุการณ์ได้ละเอียดขึ้นไปอีกครับ
โห ละเอียดจริง ๆ
ครับ ยังมีอีกอันที่อยากพูดถึงคืออัสดกวรรค
อัสดกวรรค
อันนี้เป็นระบบการให้คะแนนครับ เพื่อประเมินว่าภพหรือเรือนชะตาแต่ละภพเนี่ยและราศีแต่ละราศีได้รับอิทธิพลที่ดีจากดาวต่างๆ มากน้อยแค่ไหน ระบบนี้มีประโยชน์มากในการดูความแข็งแรงโดยรวมของภพต่างๆ และก็ใช้ในการพยากรณ์ผลกระทบของดาวจร หรือ transit ในปัจจุบัน ว่าจะส่งผลดีร้ายกับเรายังไง
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงคะ ฟังดูเหมือน BPHS สร้างระบบที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ มีหลายชั้น หลายมิติ เพื่อพยายามจะถอดรหัส ศักยภาพ แล้วก็เส้นทางชีวิตของคนคนหนึ่งออกมาให้ได้มากที่สุด อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ หัวใจของมันคือความพยายามที่จะสร้างกรอบความเข้าใจชีวิตมนุษย์ที่ครอบคลุมมากๆ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลย บุคลิก หน้าตา สุขภาพ การเงิน ครอบครัว ความสัมพันธ์ ไปจนถึงเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นอย่างอาชีพ โชคชะตา อุปสรรค หรือแม้แต่แนวโน้มทางจิตวิญญาณ แต่ไม่ใช่แค่บอกว่ามีแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับ ระบบอย่างทศาหรืออัสดกวรรคก็พยายามจะบอกด้วยว่าเมื่อไหร่สิ่งเหล่านั้นอาจจะเกิดขึ้น และที่สำคัญมากๆ คือคัมภีร์นี้ไม่ได้มองว่าทุกอย่างมันตายตัวเสมอไปนะครับ ยังมีการพูดถึงวิธีแก้ไขหรือบรรเทาผลร้ายต่างๆ ด้วย
อ๋อ มีวิธีแก้ด้วย น่าสนใจมากค่ะ ที่ว่ามีการพยากรณ์เรื่องเฉพาะเจาะจง แล้วก็มีวิธีแก้ไข ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันอยู่นี่ มีตัวอย่างไหมคะ ว่าเขาเอาหลักการพวกนี้ไปใช้พยากรณ์เรื่องอะไรบ้าง
มีตัวอย่างเยอะเลยครับ ครอบคลุมหลายด้านมากๆ เช่น เรื่องอายุขัยครับ มีวิธีการคำนวณอายุขัยอยู่หลายแบบเลย แต่ก็มักจะมีหมายเหตุเตือนไว้เสมอว่า เรื่องนี้ละเอียดอ่อนนะ โดยเฉพาะช่วงวัยเด็ก แล้วก็มีปัจจัยอื่นกระทบได้เยอะ เช่น ตำแหน่งดาวจันทร์ ดาวบาปเคราะห์อะไรพวกนี้
ค่ะ เข้าใจได้ค่ะ
เรื่องสุขภาพก็มีการระบุโยค หรือการรวมตัวของดาวที่อาจจะนำไปสู่โรคภัยบางอย่างได้ เช่น มีพูดถึงโยคที่เกี่ยวกับโรคเรื้อน หรือดาวแต่ละดวงก็ถูกเชื่อมโยงกับอวัยวะหรือระบบต่างๆ ในร่างกาย เช่น อาทิตย์ก็เกี่ยวกับกระดูก ระบบประสาท จันทร์เกี่ยวกับของเหลว จิตใจ อังคารเกี่ยวกับเลือด กล้ามเนื้อ น้ำดีแบบนี้ครับ ก็ช่วยในการดูแนวโน้มปัญหาสุขภาพได้
ค่ะ
เรื่องครอบครัวนี่ละเอียดมากครับ เช่นดูเรื่องพ่อจากดาวอาทิตย์ภพ9แม่จากดาวจันทร์ภพ4พี่น้องจากภพ3ดาวอังคาร ลูกจากภพ5ดาวพฤหัส แล้วก็มีดวงแบ่งสัปตามสะ คู่ครองก็ภพ7ดาวศุกร์แล้วก็ดวงแบ่งนวาง
อือหือ
มีพูดถึงโยคที่บอกว่าอาจจะมีคู่หลายคน หรือช่วงเวลาที่อาจจะสูญเสียคู่ ที่น่าสนใจมากๆ คือ มีพูดถึงปัญหาเรื่องมีลูกยาก ที่อาจจะเกิดจากคำสาปในอดีต
คำสาปจากใครคะ
ครับ จากหลายแหล่งเลย เช่น จากพ่อแม่ พี่น้อง พราหมณ์ หรือแม้แต่วิญญาณ แล้วก็มีแนะนำพิธีกรรมแก้ไขเฉพาะเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
โห ลึกซึ้งไปอีกขั้นเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องลักษณะนิสัย อาชีพ อันนี้ก็ดูจากตำแหน่งดาวในภพต่างๆ หรือโยคบางอย่าง เช่น อังคารในภพ3อาจจะกล้าหาญแต่ก็ก้าวร้าวได้ มีโยกเฉพาะสำหรับคนที่จะบวช ส่วนเรื่องงานก็ดูครบ10เป็นหลัก ร่วมกับดาวต่างๆ แล้วก็ดวงแบ่งทศ3
ค่ะ
การเงินโชคลาภก็ดูจากภพ2การเงินสะสมภพ11รายได้ โชคลาภแล้วก็พวกโยกที่ให้ความมั่งคั่ง เช่น ราชโยก หรือธนโยก แล้วก็มีจุดคำนวณพิเศษอื่น ๆ อีก
อืม
แล้วก็มีอันหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่งมาก คือการหาดวงชะตาที่หายไป หรือนัสตชาตกะ
หาดวงที่หายไป ยังไงคะ
คือในกรณีที่เราไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนเลยนะครับ BPHS เล่ม 2 มีบทหนึ่งอธิบายวิธีสร้างดวงชะตาขึ้นมาใหม่ โดยอาศัยข้อมูลณตอนที่คนมาถามเรา เช่น ดาวอยู่ตรงไหนตอนนั้น ฤดูกาลเป็นยังไง หรือแม้แต่ท่าทางคนถาม เหมือนเป็นการสืบสวนย้อนรอยหาเวลาเกิดเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามีแบบนี้ด้วย
ครับ แล้วสุดท้ายที่แทรกอยู่ตลอดทั้งเล่มเลย คือมาตรการแก้ไข remedial measures
วิธีแก้กรรมหรือบรรเทาผลร้ายต่างๆ
ประมาณนั้นครับ แสดงว่าเขาไม่ได้เน้นแค่พยากรณ์แต่ให้แนวทางปฏิบัติด้วย มีเยอะมากครับ ตั้งแต่สวดมนต์บูชาเทพประจำดาว ใช้มนต์ทำพิธีบูชาไฟหรือยันยะ บริจาคทานของที่เกี่ยวกับดาว เช่น อัญมณี โลหะ อาหาร ให้ทานคนยากไร้ ถือศีลลอดแบบต่างๆ ไปจนถึงพิธีกรรมที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อแก้ผลร้ายจากการเกิดในเรื่องไม่ดี หรือแก้คำสาปที่ว่าไปเมื่อกี้ครับ
ฟังมาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่าคัมภีร์ Brihat parashara Hora Shatra หรือ BPHS เนี่ยเป็นระบบความรู้ที่ทั้งลึกซึ้ง กว้างขวางแล้วก็เก่าแก่มากๆจริง ๆ เราได้ย้อนไปถึงต้นกำเนิดที่เชื่อมกับมหาฤาษีปาราชระ ได้เข้าใจแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญมากๆ อย่างดาวเคราะห์ภพ ราศี ลัคนาที่เป็นเหมือนโครงสร้างหลัก แล้วก็ได้เห็นภาพรวมของเครื่องมือวิเคราะห์ที่ซับซ้อน แต่ก็ดูทรงพลัง อย่างวรคะหรือดวงแบ่ง ทัศาหรือช่วงเวลา แล้วก็อัสดวัคค่ะ หรือระบบคะแนนที่ใช้ในการถอดรหัสชีวิตออกมา
ใช่ครับ โดยรวมแล้ว BPHS พยายามนำเสนอระบบที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับสำหรับการทำความเข้าใจประสบการณ์ของมนุษย์ในทุกๆมิติ ตั้งแต่สิ่งที่จับต้องได้อย่างสุขภาพหน้าตา ไปจนถึงสิ่งที่ซับซ้อนอย่างความสัมพันธ์ โชคชะตา อาชีพ หรือแม้กระทั่งเส้นทางจิตวิญญาณ พร้อมด้วยเครื่องมือในการพยากรณ์ช่วงเวลา แล้วก็ที่สำคัญคือ มีข้อเสนอแนะในการปรับปรุงแก้ไขชะตาชีวิตด้วย ซึ่งก็สะท้อนมุมมองว่าถึงจะมีแผนที่ชีวิตแต่เราก็ยังมีส่วนในการเดินทางนั้นอยู่ครับ
ค่ะสำหรับผู้ฟังที่อาจจะสนใจเรื่องโหราศาสตร์อยู่แล้ว หรือแม้แต่คนที่สนใจระบบความรู้โบราณ ปรัชญา หรือวิธีที่คนสมัยก่อนพยายามทำความเข้าใจโลกและชีวิตตัวเองนะคะ การได้มาสำรวจเนื้อหาจาก BPHS ที่เราคุยกันวันนี้ก็น่าจะให้มุมมองที่น่าสนใจไม่น้อยเลย แล้วรูปแบบการนำเสนอที่เป็นบทสนทนาระหว่างอาจารย์กับศิษย์ในต้นฉบับ ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนได้เข้าไปนั่งฟังเรื่องลึกซึ้งนี้จากปราชญ์โบราณโดยตรงเลยนะคะ
ครับผม เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคัมภีร์นี้เลยครับ
ก่อนจะจากกันไปมีประเด็นหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ เมื่อสักครู่เราได้ยินว่าคัมภีร์นี้เชื่อมโยงดาวเคราะห์ต่างๆ เข้ากับอวตารของเทพเจ้า แล้วก็ยังมีการแบ่งกลุ่มดาวตามธาตุต่างๆ ด้วยใช่ไหมคะ ไฟดินลมน้ำ
ครับ มีครับ
ลองคิดเล่น ๆ ดูนะคะว่าถ้าเราลองพิจารณาความเชื่อมโยงเหล่านี้ดู ไม่ว่าจะมองในมุมโหราศาสตร์หรือไม่ก็ตามนะคะ การมองว่าพลังงานหรือบุคลิกแบบพระราม อาทิตย์ หรือพระกฤษณะจันทร์ หรือพลังงานธาตุต่างๆ เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อตัวเราหรือโลกรอบตัวเรา มันอาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ต่อการทำความเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง หรือพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตเราในเชิงเปรียบเทียบได้ยังไงบ้าง นี้อาจจะเป็นคำถามที่นำไปสู่การใคร่ครวญต่อยอดในเชิงปรัชญาหรือจิตวิทยาได้เหมือนกันนะคะ ฝากไว้ให้ลองคิดกันดูค่ะ